สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ จูเบจูเบ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมดอกไม้นะครับ ว่าเราแลกอะไรดี ซึ่งผมก็อาจจะมาบอกช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยหมดวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ยังเหลืออีก สิบ วันนั่นเอง คนที่อยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งแบบผมก็อาจจะได้รับรู้ข้อมูลช้า อาจทำให้เผลอแลกอย่างอื่นไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเวลาแก้ตัวครับอีก สิบ วัน ซึ่งเซิร์ฟหลังๆที่เปิดช้ากว่าเซิร์ฟหนึ่งกิจกรรมก็จะตามมาทีหลังก็จะทำให้ไม่พลาดกันได้นะครับ ก็สิ่งที่ผมจะมาบอกในวันนี้คือว่าเราแลกกิจกรรมดอกไม้เนี่ยอะไรคุ้มสุด โดยก่อนอื่นนะครับ การที่เราจะแลกดอกไม้นะครับ จะเป็นดอก Forget Me Not นะครับ ก็แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เราเป็นถ้าเราไม่ได้เป็นสายเติมนะครับ สามารถซื้อได้ก็คือดอกทานตะวันนะครับ กดซื้อมันจะเป็นโดนัทผูกมัดครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกสองอย่างหลัง อีกสองอย่างหลังมันจะเป็นโดนัทเติมนะครับ ต่อมาดอกไม้ Forget Me Not เนี่ยเราหาจากไหน ดอกไม้ Forget Me Not นะครับ เราต้องเล่นกิจกรรมดีงาม แล้วก็มาแถวแถวหัวข้อไหนนะหาก่อนนี่ปลาลองมีของฝึกฝนของขวัญ โอเค กดดอกไม้ตรงนี้ให้เราทำค่า Active รายวันนะครับไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อวันนะ เราก็จะได้ถุงดอกไม้มาเนี่ยทั้งหมด หก ถุงครับ แล้วซึ่ง หนึ่งถุงเนี่ยเราจะได้ สาม ชิ้น แล้วซึ่งมันสามารถขโมยคนอื่นได้ด้วยนะ แล้วคนอื่นก็มาขโมยของเราได้ ก็เมื่อเราไปปลูกที่ฟาร์มนะครับ เราตั้งเวลาไว้เลย หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเรามารอเก็บครับ ไม่งั้นเราอาจจะถูกขโมยได้นะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู เราแค่เดินหา อ่ะ อย่างเงี้ยผมเจอแล้ว ดอกไม้ยังไม่ทันโต เวลาโตเหลืออีกสามนาที เดี๋ยวผมจะมารอเก็บ เดี๋ยวผมจะมารอเก็บ ซึ่งเวลาเราขโมยเราจะขโมยได้ เอ่อ เราจะขโมยได้ประมาณแค่หนึ่งชิ้นนะครับ แต่ใช้หัวใจตรงนี้ประมาณสี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวลาผมขโมยผมไม่เคยดูเลย ว่าเราเท่าไหร่ผมเตรียมพลังไว้เรียบร้อย อ่า นี่เราเจอต้นตังแล้ว เราขโมยเงินก็ได้ อ้าว ขโมยไม่ได้แฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือ ให้เราดูครับ เพื่อนคนไหนที่ยังออนอยู่หรือออนออฟไปไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วมีรูปเคียวอย่างนี้นะครับ คือขโมยได้ ให้เราลองเข้าไปดูในฟาร์มเพื่อนนะครับ ว่ามีต้นอะไรที่เราต้องการให้เราขโมยหรือเปล่า อ่ะ อย่างเงี้ย โตมาแล้วนะ แต่ว่าโดนขโมยไปแล้ว เราก็จะมาขโมยไม่ได้ครับ จบจากการขโมยดอกไม้ไปแล้ว จบจากการขโมยดอกไม้ไปแล้ว คือตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันขโมยได้ แต่ผมโดนขโมยก่อน ผมเลยต้องไปขโมยคนอื่นคืนนะครับ ต่อมาต่อมา เรามาแลกอะไรต่อดีก่อนอื่น เราสามารถเวลาเราจะส่งนะครับ เราต้องติ๊กเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ช่องมันเป็นสีม่วงนะ ว่าเราจะส่งเท่าไหร่เท่าไหร่ โดยส่งหนึ่งดอก เก้าดอก หกสิบหก แล้วก็สิบเก้าดอกเนี่ย มันจะให้รางวัลต่างกัน เราเอานิ้วเราจิ้มดูได้ว่ามันให้รางวัลอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ผมว่าบางคนก็อาจจะไปแลกอันนี้กันครับ ไปแลกอันนี้กันนะ อาจจะบางคนอาจจะอยากได้หิน อันนี้เอาไปอัปเกรด บางคนอาจจะอยากได้ ลูกแก้วไปอัพสัตว์เลี้ยง แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นส่วนอเนกประสงค์สำหรับการ์ดนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะแนะนำให้แลกก็คือ เก้าสิบเก้า ดอกเนี่ยแหละ ชิ้นส่วนอเนกประสงค์การ์ด ถามว่าทำไม ถึงให้แลกอันนี้ ถึงให้แลกอันนี้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเอามาเปิดการ์ดได้ถึงหกใบนะครับ แบบเราไม่ต้องมีเศษเศษชิ้นส่วนของการ์ดอยู่เลย แล้วเมื่อเราเปิดการ์ดครบแถบนะครับ status ตรงนี้นะ status ตรงเนี้ย เราจะได้ติดตัวถาวรไปทันทีครับ ติดตัวถาวรทันที แล้วยังมีตรงเครื่องหมายตัว ไอ นะครับ เราสามารถกดดูได้ว่า ถ้าเรากดออกลบเนี่ย เราจะได้สถานะอะไรเพิ่ม อย่างเช่นตอนนี้ผมใช้รังมดเวทใช่ไหมครับ ถ้าผมไปเล่นรังมดเวท ผมก็จะได้ Attack อยู่ที่เพิ่มมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ สองร้อยแปดสิบ หน่วย จากของผมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แต่ว่าตอนลงดันมันจะไม่ได้ขึ้นมาบวกในนี้นะครับ แต่มันจะบวกภายในระบบ เรามองไม่เห็นนะ แล้วเราก็บวกอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเอง ก็คือตีแรงขึ้นเยอะเลย ซึ่งใน dungeon รังมดนะครับ ผมเนี่ยพลัง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะ ผมไปกับเพื่อนผมอ่ะ เอ่อ พลัง หนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน อาวุธบวกแปด ผมอาวุธแค่บวกเจ็ด แต่ผมตีน้อยกว่าเขาแค่ ห้าสิบ หน่วย ห้าสิบ หน่วย คือแบบ เหมือนเรามีพลังเพิ่มมาเยอะมาก อ่ะ แล้วต่อมา ควรเปิดอันไหนดีดีกว่า พอเราแลกมาแล้ว สมมติแลกตามที่ผมบอกมาแล้ว เราเปิดอันไหนดี ถ้าเกิดเราเป็นสาย พี วี พี นะครับ ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เปิดการ์ด รถแห่งราชาบูมแซดครับ รถแห่งราชาบูมแซดนะ ถามว่าทำไมต้องเปิดอันนี้ เพราะว่าในการประลองลีกครับจะเพิ่ม ประลองและลีกครับนะครับ จะเพิ่ม Dex สี่เปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วย หนึ่งร้อยหกสิบ แต้ม ซึ่ง อย่าง status ของผมตอนนี้ Dex ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ใช่ไหม มันจะกดได้แค่ บวกหนึ่งดอก คือเพิ่มหนึ่ง หนึ่งนัด แล้วก็ความแรงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผมเอาฉายา การ์ดอันเมื่อกี้มาใส่ ผมจะยิงได้เป็นหนึ่งเพิ่มหนึ่งดอก แล้วก็บวกพลัง ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ยังมีพลังงานเหลือด้วยนั่นเอง ก็ทำให้เราตีแรงขึ้นใน พี วี พี โดยที่เราไม่ต้องหาของมาใส่เพิ่มให้ยุ่งยากเลย เราแค่ทำการ์ดให้เต็มแถบแถมยังมี status ถาวรให้เราต่อเนื่องตลอดเวลาด้วย ยิ่งเรามีการ์ดตรงเนี้ยเต็มแถบเยอะเท่าไหร่ เต็มแถบเยอะเท่าไหร่ พลังเราก็ยิ่งเยอะ ซึ่งของผมอ่ะ ผมเปิดเพิ่มมาได้สามอัน เพราะว่าบางบางอันเนี่ย ผมมีอยู่แล้วแบบเปิดแล้วสองอัน บางอันก็แบบขาดหนึ่งเศษสองเศษสามเศษอะไรเงี้ย ก็เลยเปิดได้เยอะ พลังผมก็เพิ่มขึ้นมาห้าร้อยกว่า แล้วถ้าเกิดเราใช้ให้ถูกด่านนะครับ อย่างเช่นรังมดเวทเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเราก็โซโล่ด่านมดเนี่ยได้ไวขึ้น เพราะว่าพลังคนที่หมื่นหมื่นสอง up เนี่ยโซโล่ด่านมดชิวๆอยู่แล้ว ก็ทำให้ลงได้ไวขึ้นด้วยนั่นเอง พลังเหมือนถ้าลงไปเล่นด่านมดเหมือนพลังเพิ่มมาสี่พันเลยนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับกิจกรรมดอกไม้ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมระวังตอนกดส่งอย่างนี้ด้วยครับ แล้วก็ของดอกทานตะวันอ่ะ มันจะเป็นชิ้นส่วนสีฟ้านะครับ ชิ้นส่วนสีฟ้านะ ซึ่งได้แค่แปดอันนะครับ ก็คือเปิดได้แค่หนึ่งชิ้นนะ เปิดได้แค่หนึ่งชิ้น เพราะว่าหนึ่งเอ้ยพูดผิด เปิดได้แค่หนึ่งการ์ดนะครับ ซึ่งหนึ่งการ์ดใช้ห้าชิ้นส่วน เราสามารถเติม เราสามารถเก็บโดนัทเติมเนี่ย ส่งไปเรื่อยๆได้นะครับ พูดผิด เราสามารถเก็บโดนัทไอ้ผมอันเนี่ยเก็บส่งได้เรื่อยๆ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมีกันไม่พอนะ อย่างมากก็น่าจะได้แค่รอบเดียว ก็ลองคิดดูเอาว่าส่งแล้วคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราส่งเยอะๆมันก็ได้ตรงนี้ด้วย แต่คิดว่าเราก็คงได้กันแค่ประมาณ เก้าสิบเก้า ดอกนี่แหละ กิจกรรมคงจะหมดก่อน ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จูเบจูเบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือมีเกมไหนๆอยากให้ผมไปเล่นเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างไม่ยุ่งยากนะครับ แบบว่าเล็กๆน้อยๆเป็นเกมมือถืออะไรเงี้ยสามารถชวนไปได้นะ แต่ขอเป็นเกมที่ไม่ต้องซื้อนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปลองหาวิธีแบบเพิ่มความเก่งให้ โอเคครับ ลาก่อน ลาไปก่อนนะครับ จุเบจุเบ